It is Walker นี่เรนโบว์ซิก
ตัวนี้เอาแล้วเอากูแน่ นี่ เฮ้ยอ๋อนี่คือแอบเลยนะนึกว่าเก็บของอุ้ย
โอ้ย
ตกใจ
ไป
อุ้ย
อุ้ย
เออไม่ตอบกูต่อเลยเว้ย
อาจจะเป็น
มันจะบอกว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์แต่ว่าความจริงมันไม่ใช่อย่าไหว
มันบอกว่ามันมันเป็นวิทยาศาสตร์แต่มันไม่ใช่โอ้ย
Close door behind you will show the pressure คืออะไรอ่ะ
ก็คือปิดประตูอัดไอ้คนที่วิ่งตามมึงอ่ะมันจะทำให้
ตัน
ให้ให้ช้าลงเออ
อ๋อมันกำลังจะบอก
จะได้มีเวลาซ่อนเออ
มันกำลังอ่าได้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 
รู้อยู่อ่ะรู้อยู่ นี่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวใช้เลยเฮีย
แปดเออไม่ใช่ ที่อะไรมึงมา
ไอ้อะ
เออ
กูก็เล่นได้นะ
อุ้ยเฮีย
ตัวมันโอ๊ยแล้วแม่งเผลอใจไป
ตันนะตันนะ
ตันนะตันนะตายนะตายนะ
เล่นแบบบิ๊ก
ฮึบ ฮึบ
เอ้า
โอ๊ย
เอ๊ะ
โอ๊ ย
ไม่ละ เด็กเปลี่ยนไอ้นี่เลยดีกว่า
โอ๊ย
สะดุ้งสัตว์
ตกใจเหมือนเดิมเลย เสียง skinwalker ปะ ชัดเลยสัตว์
โอ้ยแหลกคัตซีน เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว เอา
อ่าตีกูถึงที่อ่ะ
เอา
อ่ะ
เอา
เอ้า What the fuck
What the fuck bro สองคนตั้งทำอะไร
ไอ้เหี้ย
มาพ่อมา
พักสมองเอ้าเล่นแบบนี้ต้องใช้สมองด้วยเหรอวะ
เราเดือนนะเราเดือน
เหี้ยไปไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
หยอกเพื่อนหยอก
เอาแล้วมันมันพีกประตูให้กูทำไมอ่ะ เอ้า
โดดโดด
เอ้าไอ้สัตว์เอ้ย
โดดขึ้นบนได้
เอ้า เอ้า
เหี้ย โดดขึ้นบน
ก็ฉากเดียวกู
เจ็ดแม่ เฮ้ย เฮ้ยจากไหนวะ
ว่าข้างๆกูเนี่ยแหละเอาจริงปะ
ฮึบนี่ไอ้สัตว์
ไม่อยากให้คุณมีแฟน
เนียนปะวะ
หัน
เนียนเฉย เหี้ยบ้าดี
อ้าวรอบนี้ฉลาดเหรอ
อุ้ย
โอ้ยรอบนี้ฉลาดดีนะกูกระโดดได้อยู่
โอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยกูลืมวิ่งเลย
เอ้าเหี้ย
これぞ本物のドリフト。
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
พี่กระโดดไม่ เอ้า
เอ้า
あいつめ、
เฮ้ย
またさらに凄みが増してやがる。
ได้เฉย แล้วมันเปิดประตูได้เหี้ยเนี่ย
หาย
เอ้า
อุ้ยเหี้ย
เหี้ยเหี้ยแม่
ตก ไอ้ที่มึงจะดักทางเดิมทำไมอ่ะ
เอ้ยเมื่อเมื่อเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเอางี้เลย ข้างในข้างในข้างในห้องทางขวาโอ้
เข้ามาดิไอ้สัส
เหี้ย โดดเข้าโดดเข้า เออ เออ ปิดประตูด้วยเพื่อความมีมารยาท
โอ้ย
เอ้ยไม่ทางนี้ ไอ้เหี้ย เออประตูอยู่ฝั่งซ้ายเออน่ะวิ่งไป ซ้ายเนี่ยเออแล้วไขลิฟต์เลยไขลิฟต์เลย เดี๋ยว ไม่หันไปดูเลยครับใกล้ขนาด
ไปด้วยความเร็ว
มองมองมอง ถึงตรงไอ้ปิ๊กแล้ว
ไม่ไม่ดู
เพิ่มมัดดิ บางนิวคอนเน็กเมื่อไหร่จบ
มันเริ่มให้กูเดินเยอะจนกูเริ่มแบบ
แบตเออไม่ใช่
ฟิลเออ
อ๋อฟิลต้องไปเก็บฟิลสองอัน
มันเริ่มให้กูเดินเยอะจนกูเริ่มแบบ โอเค
เฮ้ย เหี้ย นั่นลองลองโดดข้ามแล้วโดดสวนนะ ไม่ทันละ
มีความคิดอยู่
เห็นที่ไปโดด แน่บ๊ายบาย
งานกูต้อง
มาแน่มาแน่ถ้าแม่ไม่ว่าไอ้สัส
อะไรดิเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอโดดสวนมันอะ
ไม่ไม่รอรอปิดประตูเดี๋ยวเอา save ก่อนกูโดนอีก Footwork ไอ้เสือก
Footwork นี่เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหพี่ชายมัน อุ้ย โอ้โห โอ้โหใหญ่เหี้ย เอาเอา เอาแล้วห้องน้ำต้องใช้แล้วแหละเหี้ยปีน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  เออนั่นแหละ ไม่ต้องกดซ้ายไอ้ตรงแง้ม
เอาเอาไอ้สัส
โอ้ยเหี้ย โอ้โห มันให้ไปไหมเนี่ย เออเออ เอาไว้ปกติเว้ย เฮ้ย
กระจอก
กระจอกเหี้ยนั่นแสลมเข้าไปเลย เฮ้ยเหี้ยขึ้นไป ห้าสามสิบ
ได้หรอก โอ้
โอ้โอ้ โอ้โอ้ แต่ใกล้แบบใกล้ซ้ายเลยโอ้
เอ้า ตายห่า
โอ้ เหี้ยเออแต่ปิดประตูเกมที่นี่มันโง่จริง โอ้ โอ้ยเอางี้เลยเออมุดได้มุดได้ ในมุดซ้าย
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ก็เกลือเกลือก็เกลือ
ใครมาวะ
ญี่ปุ่น
ชิตูนสัส อ้าวแตก
แดกข้าว อย่าเพิ่งมุดมาแล้วไอ้สับตาย น่ะมาแล้ว เอาไว้ฮึบ
เฮ้ย ต้องตก ถูกทางปะเออถูกถูกถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
มันมันบินขึ้นมาเลยอะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาเหี้ย
เอ้าทางตัน
ฮึบ
เฮ้ย
โดด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เหี้ย
พี่กระโดดได้ด้วยเอ้า เอ้า
เอ้า